เอาก่อนที่จะบริหารกาย ก็มีการให้ความรู้ความเข้าใจ คือในเรื่องของการปฏิบัติเนี่ย มันต้องใช้เวลา แต่เราลองคิดดูถ้าเราหลับตาเราเดินจงกรมแล้วเราก็ไม่รู้สึกว่ามัน มีคุณภาพอะไรใหม่ๆ ความท้อถอยความเบื่อหน่ายก็อาจจะเกิดขึ้นกับเราก็ได้ อันนี้การทำความเข้าใจ ในเรื่องความรู้ความเข้าใจเนี่ยก็มีความสำคัญ ถ้าเราไม่มีความเข้าใจแล้วเราเนี่ยก็ อาจจะเกิดภาวะที่กล่าวมาได้ บางท่านเนี่ยถ้าเราสังเกตดูในครั้งพุทธกาล ฟังพระพุทธเจ้าไม่นาน ฟังพระพุทธเจ้าไม่นานก็สามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ไว บางบางท่านก็ช้า หรือบางท่านก็ท่านก็ช้ามากๆเลยอย่างพระอานนท์นี่ใช่ไหม บวชมาหลังพระพุทธเจ้า ไม่นานเลยนะพระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้ไม่นานพระอานนท์ก็บวชมาแล้ว แต่ตลอดพระชนชีพของพระพุทธองค์ก็ยังไม่ไม่ไม่บรรลุเป็นพระอรหันต์ จนหลังจากพุทธปรินิพพานแล้วสามเดือน หรือบางบางท่านเนี่ยอย่างพาหิยะเนี่ย เราอาจจะใช้คำนำหน้าว่าพระพาหิยะก็ได้นะ พาหิยะเนี่ย ได้ฟังเพียงแค่ไม่กี่คำ ก็เป็นพระอรหันต์ได้ ทั้งๆที่ยังไม่ได้บวชเป็นพระภิกษุนะ กำลังจะไปหาอุปกรณ์ในการบวช ก็ถูกบัวผิดเสียชีวิตไป เราดูเนี่ยพระสา พระโมคคัลลานะเจ็ดวัน พระโมคคัลลานะเจ็ดวันแต่พระสารีบุตรต้องสิบห้าวัน ท่านก็กล่าวไว้ว่าที่ที่พระสารีบุตรช้าเพราะว่าท่านมีปัญญามาก ท่านก็จะมีเรื่องข้อโต้แย้งมาก เรื่องพิจารณามากละเอียด ทีนี้เรามาดูว่า พระพุทธเจ้าทรงตรัสอะไรไว้ไว้บ้างเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ คือเวลาพระพุทธเจ้าตรัสกับมารเนี่ยนะไม่ว่าจะ ก่อนปรินิพพานสามเดือนหรือว่า ช่วง ที่พระองค์ยัง ยังแข็งแรงอยู่ มารมาทูลให้พระเจ้านิพพานหลายครั้งนะ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่ามาร ผู้ใจบาป อันอันดับแรกคือมารผู้ใจบาปมารผู้ขวนขวายน้อย นะขวนขวายในทางในทางดีอะนะไม่ใช่ขวนขวายในทางที่ไม่ดี เป็นผู้ขวนขวายน้อย คำพูดหลังจากนี้เนี่ยอาตมาจำได้ไม่หมดแต่พอสรุปได้ว่า ถ้าหาก เหล่าพระภิกษุเนี่ยยังไม่ไม่กล้าแข็ง ยังไม่เข้มแข็ง ยังไม่สามารถ โต้แย้งหรือว่า เข้าใจในหลักของที่พระองค์ ทรงสั่งสอนได้พระองค์จะไม่ปรินิพพานนะ พระองค์ไม่ได้ตรัสถึงพระภิกษุอย่างเดียวนะ ความเข้มแข็งเนี่ยพระองค์ตรัสถึง พระภิกษุ ภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกาด้วยนะ เรื่องของความเข้มแข็งเนี่ย ต้องไปด้วยกันทั้งสี่ด้านทั้งสี่อย่างเนี่ย หรือว่าพุทธศาสนิกชนก็ต้องเข้าใจ คราวนี้เรามาดูว่า สิ่งที่พระพุทธเจ้า ทรงตรัสกับมารเนี่ย ในเรื่องของ ความเข้มแข็ง ก็จะมีคำหนึ่งว่า ในเรื่องของ ปรับ อาจจะไม่ไม่ถูกก็ได้นะเราก็เรียกว่าปรับประวาท ก็คือ สิ่งที่ สิ่งที่สามก็คือสามารถโต้แย้งกับความเห็นผิดได้นะ ผู้ที่เสนอความคิดมาในทางในการในทางปรัชญาก็ดีเนี่ย สามารถแก้ไข โต้แย้งเขาได้ เราต้องเก่งถึงขนาดนั้น